คัดนะอย่าหักนะถ้าหักเขาจับได้ เราต้องคัดเอาลูกใหญ่ๆกินเลยกินให้ท้องร้อนไปเลยอ่ะ ลูกใหญ่ๆ พรุ่งนี้เขาจะมาเก็บไปแล้วค่ะเจ้าของสวน เก็บไป ร้อยโล เราจะไปดูกิ่งอื่นด้วย
ตกเนาะ
จบมาดูกิ่งนี้ อยู่ตรงนี้
ดูดิ ดูตรงนี้
เราจะเดินลงไปเอาข้างล่างด้วยนะคะทุกคน ไปดู อันนี้จะเป็นต้นข้างล่างนะคะ ลูกเริ่มใหญ่แล้วนะ ลูกใสมาก แล้วก็คัดไซส์ค่ะ เรา
ใหญ่แล้ว
คัดไซส์ใหญ่ๆ
ใส่
นี่ค่ะใส่ ต้นนี้แม้แม้จะเยอะแต่ไม่ค่อยหวานเนาะ
ใช่
แต่ก็อร่อย หวานมากไปก็แสบคอ ส่วนต้นนี้ก็จะดกหน่อย ดกจนกิ่งหักอะ เรารักทีละถุงนะคะ ไม่ต้องเป็นพวงเอาทีละถุง นี่ค่ะ เรียบร้อย อากาศในอากาศในสวนเย็นอยู่เนาะ
ใช่
พี่ป้าพี่นัทจะเอาปลาสวายแล้ว เดี๋ยวพี่นัททำงาน เรียบร้อย ทุกคน
ถึง
อ่ะพี่พี่ย้ายมือจับ
ไปเก็บตรงไหนอีก
นี่ เขาได้จะขึ้นสูงแล้ว เรามาดู เรามาดูถุง
ดูนี่ดิ
คลิปลำไยพี่ก็ได้เยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ อ่ะ
บางพวงเนี่ยอยากเด็ดอยากหักไปสักพวง นี่จะไม่ใจใหญ่
อืม อะยัง
ได้กี่วิแล้ว
ครบละ อะเดี๋ยว
บ๊ายบาย